คำว่าธรรมทอทงรอหันมอม้าที่มีคำว่า ศีลธรรม จริยธรรม วัฒนธรรม มโนธรรม มนุษยธรรม ธรรมชาติ คำนี้มีความสำคัญแล้ว มีความยิ่งใหญ่ยังไงบ้างสำหรับเราคนไทย ก่อนอื่นต้องขออภัยมากๆนะครับที่ หายหน้ากันไปนานมาก จริงๆใช้คำว่าหายหน้าคงไม่ได้เพราะวันนี้เป็นพอดแคสต์ ก็ ผมเชื่อว่าในช่วงโควิดแบบนี้เนี่ยมันก็มีสิ่งหนึ่งที่ เราคงจะ ไม่ได้ทำกันในระยะหลังนี้ ก่อนที่ผมจะเข้าหัวข้อที่ผมจะพูดถึงเนี่ยผมอยากจะชวนกันคิดนิดหนึ่ง ตีเสมือนว่าผมเป็นเหมือนลูกครึ่งคนหนึ่งที่ มักจะตั้งคำถามว่า คำว่าธรรมทอทงรอหันมอม้าที่มีคำว่า ศีลธรรม จริยธรรม วัฒนธรรม มโนธรรม มนุษยธรรม ธรรมชาติ คำนี้มีความสำคัญแล้ว มีความยิ่งใหญ่ยังไงบ้างสำหรับเราคนไทย เพราะว่าหัวข้อที่ผมจะพูดในวันนี้คือเรื่องของการ ทำบุญ เรื่องของการทำบุญที่ผ่านมาเนี่ยสำหรับผมแล้วนี่ผมคิดว่าคนไทยโชคดีมากที่เราสามารถ ตื่นขึ้นมาแล้วทำได้ทุกเช้า ไม่ว่าจะไปตักบาตร ไม่ว่าจะไปที่วัด ตามใจเมื่อไหร่ก็ได้เพราะว่าวัดในประเทศไทยก็มีค่อนข้างเยอะ แต่ในช่วงโควิด -19 แบบนี้ เรา คนไทย จะทำบุญกันได้ยังไง พอเราพูดคำว่าการทำบุญออนไลน์เนี่ยหลายๆคนก็คงจะเป็นห่วงว่าเอ๊ะเงินที่เราบริจาคไปในตกลง จะไปถึงวัด จริงหรือเปล่า มีข่าวดีจะบอกครับ ตอนนี้เนี่ย ทางกรมสรรพากร ภายใต้ e-service เนี่ยเขามีบริการตัวหนึ่งเขาเรียกว่า e-donations ซึ่งจะเป็นรูปแบบของการบริจาคออนไลน์ จะเห็นนะครับว่าแอปตัวนี้จะเป็น แอปพลิเคชันที่แล้วแต่ว่าเป็นของแต่ละธนาคารว่าเป็นธนาคารไหนนะฮะ แล้วคลิกเข้าไปนะอยู่บ้านเฉยๆที่ผมบอกว่าต้นทุนไม่มีเพราะว่า ถ้าเราจะไปทำบุญในแบบ ก่อน New Normal เนี่ยเราจะต้องเดินทางไปวัด หรือไม่ก็มีช่องทางในการ ทำบุญที่แตกต่างกันไปตามความพึงพอใจนะครับแต่ว่า นี่คือทางเลือกใหม่ ที่จะทำให้เราประหยัดเวลาอย่างแน่นอน ข้อดีของระบบนี้นอกจากจะทำให้เราทำบุญได้อย่างสะดวกแบบไม่ต้องเดินทางไปไหน แค่เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา สแกน QR code เลือกเมนูบริจาค ใส่จำนวนเงินเข้าไป แค่นี้แหละเราก็สามารถที่จะบริจาคได้โดยที่ลดการสัมผัส ไม่เสี่ยงกับการติดโควิด -19 ด้วย ข้อดีอย่างอื่นนะครับที่ผมชอบมากที่สุด และเป็นข้อหนึ่งที่เป็นการตั้งคำถามมาโดยตลอด เวลาที่เราทำบุญเนี่ยเราจะมั่นใจได้ยังไง ว่าเงินที่เราบริจาคไปนั้น จะไปถึงที่โรงพยาบาล จะไปถึงที่วัด หรือจะไปถึงที่สถานศึกษา ระบบนี้มั่นใจได้100%เพราะว่าผู้ที่รับเงินบริจาคทั้งหมดนั้นเนี่ยเขาได้ทำการลงทะเบียนกับกรมสรรพากรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว งานนี้คือการ disrupt ที่ได้บุญจริงๆ เพราะว่าเงินจะไม่ตกหล่นระหว่างทางอย่างแน่นอนครับ นอกจากนี้ยังสามารถนำยอดบริจาคจากระบบ e-Donation ไปลดหย่อนภาษีได้ โดยที่ไม่ต้องเก็บหลักฐานไปยื่นทำให้เราคืนภาษีเร็ว เพราะว่าไม่ต้องไปวิ่งหรือหาหลักฐานมายื่นกันตอนหลัง และยังสามารถเช็คยอดบริจาคทาง www.rd.go.th ได้ตลอด 24 ชั่วโมงอีกด้วย พูดง่ายๆครับ ระบบ e-Donation นี้สะดวกโปร่งใส คืนภาษีไวทำให้ชีวิตเรา better life ขึ้นได้จริง ๆ ครับ e-Donation นี้นั้นเป็นเพียงแค่ e-service หนึ่งที่ทางภาครัฐได้พัฒนาขึ้น เพื่อให้ชีวิตเราสะดวกสบายขึ้น ถ้าสนใจบริการ e-service ภาครัฐดีๆ แบบนี้เพิ่มเติม ผมแนะนำให้ลองเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงาน ก.พ.ร.ได้เลยครับ ที่นั่นเขาจะรวบรวมงานบริการเอาไว้ทั้งหมด 325 งาน ให้สามารถติดต่อกับหน่วยงานราชการในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ อย่างรวดเร็วปลอดภัยและโปร่งใสครับ